ฮัลโหล สวัสดีทุกคนปีโป้เองนะจ๊ะใน channel Pipo DIY จ้ะ วันนี้เนี่ยปีโป้อยากจะมาแนะนำรองเท้าเพื่อสุขภาพสำหรับคนรุ่นใหม่กันนะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้นะหลายๆคนเนี่ยหันกลับมาสนใจดูแลตัวเองเรื่องสุขภาพกันมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องรอให้เข่าเสื่อม ไม่ต้องรอให้แบบโอ้ฉันปวดขาเดินไม่ได้แล้วแล้วค่อยมาดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นเราเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้เลยปีโป้เป็นคนหนึ่งที่ใส่รองเท้าเพื่อสุขภาพทุกวันใส่มาตลอดใส่มานานมาก ใส่มาตั้งแต่ก่อนท้องอีกอะทุกคน แล้วก็ลามมาถึงตอนนี้ฉันก็ยังใส่อยู่ ก็เลยอยากจะมาแนะนำอยากจะมาบอกต่อให้กับหลายๆคนได้แบบว่าดูแลตัวเองแบบง่ายที่สุดก็คือเรื่องของเท้านี่แหละเรื่องของการเดิน บอกเลยนะว่าการเดินเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่ง่ายที่สุดแล้ว เรากลับมาให้ความสนใจเกี่ยวกับรองเท้าเพื่อสุขภาพกันดีกว่าปีโป้แนะนำนะรองเท้าเพื่อสุขภาพเนี่ยถ้าใส่ได้ทุกวันเนี่ยมันจะดีมากๆเลยนะทุกคนสำหรับแบรนด์รองเท้าเพื่อสุขภาพที่ปีโป้ใส่เป็นประจำเลยนะทุกคนก็คือเบลวีล่าจ้ะอยากจะแนะนำมากๆเพราะว่าใส่ดีมากทุกคนปีโป้นะไม่ได้ใส่คนเดียวด้วยปีโป้ให้แม่ใส่ให้พี่สาวใส่ ซึ่งพี่สาวกำลังท้องอยู่ นางก็ใส่แล้วคือบอกเลยว่าทุกคนในครอบครัวปีโป้ใส่กันหมด คือมันดีมากเลยอยากจะมาแนะนำอยากจะมาบอกต่อแล้วสั่งซื้อง่ายมากจ้ะปีโป้เคยสั่งซื้อแบบว่าให้มาเก็บเงินปลายทางในแบบในสั่งซื้อในไลน์ของเขาอะแล้วก็แบบส่งเร็วมากทุกคนคือมันแบบว่าตอบโจทย์ฉันมากอะเดี๋ยววันนี้ปีโป้จะหยิบมาให้ทั้งหมดทุกคนได้ดูเนี่ยประมาณ6คู่ด้วยกันแล้วก็6สไตล์เนาะมาดูกันว่าเฮ้ยมันเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพที่แบบสำหรับคนยุคใหม่ยังไงปีโป้อะเลือกมา6คู่แบบว่าสามารถใส่ใน everyday look ใส่ในแบบว่าไปทำงานก็ได้เนาะแล้วก็ใส่ออกงานก็ได้อะเดี๋ยวมาดูกันว่าทั้ง6คู่เนี่ยมีคู่ไหนบ้าง นี่เลยจ้ะรองเท้าทั้ง6คู่ที่ปีโป้เลือกมานะทุกคนทั้ง6คู่เนี่ยแบ่งเป็น2รุ่นด้วยกันนะรุ่นแรกก็คือรุ่น anti bacterial แล้วก็รุ่นที่2ก็คือ high heel support เป็นรองเท้าสุขภาพแบบมีส้นจ้าเป็นแบบส้นสูงอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รุ่น anti bacterial กันก่อนเลยดีกว่าคู่แรกที่ปีโป้เลือกมานะทุกคนก็คือรุ่นนี้เลยชื่อรุ่นว่า anti bacterial finger sling bag นะมีทั้งหมดเนี่ย4สีด้วยกันปีโป้เลือกมาเป็นสีเบจแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยความโดดเด่นของเขาก็คือเป็นหูหนีบจ้าเป็นรองเท้าหูหนีบแล้วก็มีสายคาดหลังสามารถปรับได้2จุดก็คือปรับตรงด้านหน้าตรงนี้ก็สามารถปรับสายด้านหลังตรงนี้ได้เป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้ใส่ง่ายมากปีโป้เลือกมาเป็นสีเบจกะว่าจะมา match ให้ทุกคนได้ดูว่ามันสามารถแต่งตัวแบบ everyday look ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะอะมาแต่งตัวกันดีกว่าว่าจะแต่งตัวให้เข้ากับรองเท้าเพื่อสุขภาพคู่นี้ได้ยังไงบ้างสำหรับลุคนี้นะปีโป้ก็เลือกใส่เสื้อผ้าที่เป็นสีเดียวกับรองเท้านะจะได้ดูแบบว่าเข้ากันนะสำหรับรองเท้าคู่นี้อ่ะจริงๆมันสามารถใส่ได้กับทุกชุดเลยอ่ะมันแบบมันเหมาะกับทุกชุดจริงๆอ่ะรองเท้าคู่นี้อ่ะสีด้วยความสีอะไรอย่างเงี้ยเนาะปีโป้ก็เลยมา match กับลุคนี้ที่ดูออกไปทะเลได้ไปเที่ยวได้อะไรอย่างนี้หรือจะใส่กับกางเกงขาสั้นแบบนี้ก็ได้จะดูแบบว่าสบายๆมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็คือเหมาะกับไปทะเลมากๆทุกคนอ่ะหรือว่าจะลองใส่กับ blazer เนี่ยปีโป้ว่าใส่กับ blazer แบบนี้ก็ได้นะกับรองเท้าคู่นี้ เห็นไหม สีสวย มาต่อกันที่รองเท้าคู่นี้นะจ๊ะ รองเท้าคู่นี้เนี่ยมีชื่อรุ่นว่า Leso Antibacterial นะ มีทั้งหมด 3 สีด้วยกันปีโป้เลือกมาเป็นสีดำนะจ๊ะ ให้ดูความโดดเด่นของรุ่นนี้ก็คือเป็นหนังแท้เกรดพรีเมียมจ้า แล้วก็เป็นลักษณะแบบสวมนะ ใส่ง่ายมากๆ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งตัวให้เข้ากับรองเท้าคู่นี้กัน
นี่ปีโป้ใส่ match กับโทนสีดำแบบนี้เลยเฮ้ยมันมีความแบบว่าเท่มากๆทุกคน แล้วถ้าเกิดใส่แว่นเพิ่มเข้าไปก็คือ มีความเท่จ้า นี่ เห็นไหม รองเท้าเพื่อสุขภาพของเราก็คือมีความเท่ได้นะจ๊ะ เธอ อ่ะเดี๋ยวลองใส่กับ blazer ใส่ blazer ก็จะเป็นลุคแบบว่าเท่ๆ cool ๆขึ้นมานะจ๊ะ นี่
มาต่อกันที่รุ่นนี้นะจ๊ะ รุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า Line Antibacterial นะจ๊ะ มีทั้งหมด 5 สีด้วยกันปีโป้เลือกมาเป็นสี Tokana Green นะจ๊ะ รุ่นนี้ความโดดเด่นของเขาก็คืออยู่ตรงที่มีสายรัดตรงนิ้วโป้ง ก็คือเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องนิ้วโป้งคดนิ้วโป้งเกนะ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถปรับให้นิ้วโป้งเนี่ยกลับมาเป็นปกติได้ หรือคนที่ไม่มีปัญหาเนี่ยก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งตัวให้เข้ากับรองเท้าคู่นี้กัน
รองเท้าเขียว ชุดก็เขียว เป็นการแต่งตัวที่ง่ายมากๆ ก็คือให้มัน match กันไปเลย เป็นโทนสีเดียวกันไปเลยแบบนี้นะทุกคน นี่ อ่ะ ลุคนี้ฉันก็ใส่ match กับ blazer แบบนี้ก็ได้ blazer สีน้ำตาลเข้มกับเสื้อเขียว แล้วก็รองเท้าเขียวอันนี้นะจ๊ะ
มาต่อในหมวดของรองเท้าเพื่อสุขภาพแบบส้นสูงกันบ้างนะ ก็คือรุ่น High Heel Support นั่นเองนะจ๊ะสำหรับรุ่นแรกที่พี่โป้เลือกมารุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า Basic Step High Heel นะสีแทน รุ่นนี้เนี่ยมีทั้งหมดเนี่ย6สีด้วยกันพี่โป้เลือกสีแทนอันนี้มานะจ๊ะแล้วก็ความโดดเด่นของรุ่นนี้ก็คือเป็นสายรัดหน้าเท้าที่มีขนาดกำลังพอดีนะจ๊ะแล้วก็เป็นสายรัดส้นให้แบบนี้สายสามารถปรับขนาดปรับไซส์ได้นะแล้วก็สายรัดหน้าเท้าที่เป็นขนาดเนี้ยมันทำให้เท้าหน้าเท้าของเรานั้นดูเรียวแล้วก็ยาวมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็ความสูงของรองเท้าเนี่ยเป็นสูงที่แบบกำลังพอดีเลยทุกคนมันเป็นสูงที่แบบไม่เมื่อยอะเอาจริงๆเดินทั้งวันอะยังไม่เมื่อยเลยคู่นี้น้ำหนักรองเท้าก็คือเบามากใส่สบายเป็นรองเท้าส้นสูงที่ฉันสามารถใส่เดินได้ทั้งวันเดี๋ยววันนี้ปีโป้จะมาแต่งตัวให้เข้ากับรองเท้าคู่นี้ให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ
ลุคแบบว่าสดใสสดใสนะจ๊ะใส่กับรองเท้าเพื่อสุขภาพรุ่นนี้เลยเฮ้ยทุกคนคือมันใส่สบายมากอะเบามากจ้า ไม่เมื่อยเลยคือสูงมาพอดีมากๆลุคนี้ก็จะเป็นลุคแบบว่าใสๆนะจ๊ะแบบสดใสสดใสลุคนี้ก็จะเป็นลุคสไตล์สาวทำงานนะจ๊ะสาวทำงานออฟฟิศก็คือสามารถใส่รองเท้าคู่นี้ได้นะปีโป้แนะนำเลยเพราะเวลาเราทำงานที่ออฟฟิศใช่ไหมเราต้องเดินไป BTS เดินขึ้นเดินลงในออฟฟิศเนี่ยคู่นี้คือเหมาะมากทุกคนมันทำให้สรีระของเรานะมันดูแบบสวยแล้วก็เป็นรองเท้าที่มันไม่เมื่อยมันเป็นส้นสูงที่แบบเฮ้ยมันเดินได้ทั้งวันจริงๆอ่ะอันเนี้ยใส่คู่กับ blazer แบบนี้ก็ได้นะจ๊ะ นี่เวลาไปประชุมก็คือลุคนี้ได้เลยรองเท้านี้ก็คือสง่ามากๆทุกคนใส่สบาย
มาต่อกันที่รุ่นนี้จ้ารุ่นนี้เนี่ยมีชื่อรุ่นว่า Peep Toe Sling Bag นะทุกคนมีทั้งหมด 6 สีด้วยกันปีโป้เลือกมาเป็นสีแดงนะจ๊ะความโดดเด่นของรุ่นนี้ก็คือตรงสายรัดหน้าเท้าของเขาเนี่ยสามารถเก็บทรงเท้าของเราให้ดูเรียวยาวนะแล้วก็เป็นสายรัดข้อด้านหลังสามารถปรับสายได้นะจ๊ะความสูงก็คือพอดีมากๆเป็นสีที่แบบสวยมากเป็นสีแดงที่ตัดกระดำเดี๋ยวเราจะมาแต่งตัวให้เข้ากับรองเท้าคู่นี้กัน
นี่รองเท้าแดงของเรานะจ๊ะ match กับลุคนี้นะจ๊ะมีความวินเทจมากๆเลยปีโป้รู้สึกว่าลุคนี้มันมีความวินเทจยังไงก็ไม่รู้อะปีโป้ก็เลยใส่รองเท้าสีแดง match กับกระเป๋าสีแดงแบบนี้นะจ๊ะนี่น่ารักอ่ะปีโป้ลองเอา blazer สีดำมาใส่นะให้เข้ากับรองเท้าสีแดงอันนี้นะจ๊ะ ลุคนี้ก็จะมีความแบบว่าย้อนยุคย้อนยุคนิดนึงนะนี่น่ารักอ่ะ
มาต่อกันที่คู่สุดท้ายของเราแล้วนะจ๊ะรุ่นนี้เลยจ้ารุ่น Twinkle High Heel นะจ๊ะรุ่นนี้เนี่ยเขามี2แบบด้วยกันนะก็คือแบบสวมแบบนี้ที่ปีโป้เลือกมาแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือจะมีสายรัดข้อด้านหลังนะปีโป้เลือกแบบนี้มาเพราะว่ามันใส่ง่ายแล้วก็ความโดดเด่นของรุ่นนี้ก็คือความวิ้งแวบวับของเขานี่แหละมีความไฮโซโก้เก๋อะเดี๋ยวเราจะมาแต่งตัวให้เข้ากับรองเท้าคู่นี้กัน
นี่จ้าลุคออกงานแบบนี้ก็ได้นะจ๊ะกับรองเท้าเพื่อสุขภาพคู่นี้นะจ๊ะมีความวิงวับวับเรียบหรูไฮโซโก้เก๋มากๆจ้า
และทั้งหมดนี้ก็คือรองเท้าเพื่อสุขภาพที่ปีโป้มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับแบรนด์เบลดีล่านั่นเองนะทุกคนถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจหรือชอบรองเท้าเพื่อสุขภาพแบบปีโป้นะก็สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆเดี๋ยวปีโป้จะขึ้นไว้ใน description box ให้นะจ๊ะหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะไปลองสวมไปลองใส่ได้ที่หน้าร้านปีโป้จะขึ้นช่องทางไว้ให้ละกันเนาะสำหรับวันนี้เดี๋ยวปีโป้ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย